Och nu är bra.
มาแกะกล่อง ของสั่งที่สามีสั่งมาอีกรอบหนึ่งจ้า โอ้ยกล่องไปรษณีย์มาส่งทุกวันค่ะ วันนี้นะคะ สั่ง เสื้อกันฝนกับสเวตเตอร์เสื้อกันหนาวข้างในค่ะ ความสุขของคนชอบสั่งของเราก็ลุ้นไปด้วยทุกวันนะคะ แต่วันนี้คือใส่แล้วหล่อเลยจ้า เสื้อข้างในสีเหลือง ข้างนอกกันฝนด้วยกันหนาวด้วยสีดำค่ะ
เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล
Svart och gul, det går bra. Ja, ja, det, det är bra nu.
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทุกคนทุกท่านกับบรรยากาศตอนนี้ หกโมงครึ่งค่ะ วันนี้ที่ทุกคนได้รับชมคลิปนะคะ วันถ่ายคลิปในวันที่หก เมษายน ซึ่งเป็นวันที่เริ่มเข้าสู่เทศกาลอีสเตอร์ของประเทศสวีเดนและนอร์เวย์อย่างเป็นทางการค่ะ แล้วก็ตัววันเองจะต้องไปทำงานนะคะ ซึ่ง โดยปกติแล้วช่วงนี้ ที่ทำงานจะหยุดนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาเปิดก็กลายเป็นปีแรกในรอบ สิบสาม ปีที่วันมาอยู่ที่สวีเดนนะคะ จะได้เห็นบรรยากาศของเทศกาลอีสเตอร์ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจัดงานอะไร เขามีการเฉลิมฉลองหรือเปล่า หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ แต่วันนี้จะพาทุกคนไปชมแน่นอนเลยค่ะ ที่ออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ กับบรรยากาศวันนี้ หิมะตกอีกแล้วค่ะ แต่ว่าน่าจะตกส่งท้ายฤดูมั้ง หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่า ปีนี้หนาวจนเบื่อมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูเส้นทางการไปทำงาน แล้วก็ไปทำงานกับวันกันนะคะ ไปค่ะ หกเมษาแล้วนะคะทุกคน หิมะตกอีกรอบ ปีนี้โอ้โห หิมะตกแบบ ไม่เบื่อเลยนะคะ แต่เราเนี่ยหนาวจนเบื่อแล้วค่ะ นี่เป็นส- สนามหญ้าหน้าบ้าน ซึ่งมันยังไม่ทันได้เขียวเลยทุกคน หิมะก็ตกมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ กำลังโปรยปลายเลยค่ะ ส่วนเรากำลังจะไปทำงานค่ะ เป็นหิมะตกช่วง เทศกาลอีสเตอร์เลยนะคะ จริงๆมันควรจะเริ่มการเพาะปลูกได้แล้วนะคะ ปรากฏว่าสวีเดนเขต Värmland ยังคงหนาวเย็นทุกคนดูหิมะตก นี่คือเพิ่งเริ่มตกนะคะ น่าจะ น่าจะขาวฟูตอนเรากลับบ้าน ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราจะได้เห็นบรรยากาศหิมะสองข้างทางขาวฟูติดต้นไม้ ติดตามต้นไม้อีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งว่า
มาถึงเมืองหลวงแล้วค่ะ ก็รอรถเมล์ไปทำงานนะคะ อีกประมาณ สองสาม นาทีค่ะ ที่อยู่ในเมืองหลวงตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นแต่นักท่องเที่ยวค่ะ น่าจะมาจากเมืองนอกเมืองเข้ามาเที่ยวในเมืองหลวงนะคะ ส่วนคนในเมืองหลวงส่วนใหญ่ ก็ออกต่างจังหวัดกันหมดแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นอีสเตอร์แรกของ การมาอยู่ที่เมืองนอกของวันเลยนะคะ ที่มาทำงานค่ะ เราก็ได้มาเห็นบรรยากาศในเมืองหลวงนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือคนทำงาน คนที่ต้องมาทำงานในช่วงวันหยุด แล้วก็ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งหนึ่งตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ
ร่าเริงชัด
มุมสูงจากที่ทำงานนะคะ หิมะตกทั้งวันเลยค่ะ แต่ว่าเป็นหิมะเปียกนะคะ คือเขาจะละลายตั้งแต่อยู่บนอากาศ พอตกถึงพื้นก็คือจะเป็นน้ำหมดเลยค่ะทุกคน มันก็เลยไม่เกาะให้เราเห็นสีขาวๆนะคะ แต่ตกแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะ นี่คือภาพมุมสูงจากที่ทำงานของวันเองนะคะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน
เลิกงานแล้วค่ะทุกคน ไม่เป็นดังที่หวังไว้เลยค่ะ คิดว่าหิมะจะตกขาวฟู แล้วก็ <laughs> คิดว่าแดดจะสวยๆ แล้วเราจะได้เห็นบรรยากาศสวยๆ เปล่าเลย กลับกลายเป็นหิมะเปียกค่ะ ที่มันตกมาแล้วมันจะละลายลงไปทันทีค่ะ ตอนนี้วันกำลังนั่งรถไปที่เมืองที่สามีทำงานนะคะ ส่วนสามีเลิกช้ากว่าค่ะ วันนี้เราจะได้เห็นบรรยากาศสองข้างทาง แล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศโพสต์แก่เทศกาลอีสเตอร์ในเมืองหลวงนะคะ ซึ่งยังไม่แน่ใจค่ะ อีกห้านาทีเรานั่งรถเมล์ไปที่ใจกลางเมืองหลวงนะคะ สรุปว่าไม่มีอะไรให้เราดูเลยค่ะพี่ๆน้องๆ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นวันที่หกนะคะ ก็เป็นช่วงที่อยู่ในเทศกาลอีสเตอร์ของประเทศนอร์เวย์ค่ะ สรุปว่าห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารต่างๆ ปิดหมดเลยจ้า <laughs> แล้วเขาจะไปเฉลิมฉลองกันตรงไหน <laughs> แย่เลย ร้านขายของเล็กๆก็ปิดหมดแล้วนะคะ ก็เลยจะเห็นผู้คนออกมาอยู่ข้างนอกตัวตึกค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิ ห้า องศาประกอบกับหิมะที่เป็นหิมะเปียกนะคะ ร่วงลงมาก็เรียกว่าหนาวค่ะ แล้วไม่ไม่มีที่อยู่เลยอ่ะ ไม่มีที่ไปค่ะทุกคน ส่วนวัน อรอรถเมล์อีก ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศ เดินอ้อมนิดนึงนะคะ เก็บบรรยากาศให้ทุกคนชมค่ะว่าเนี่ยเทศกาลของที่ยุโรปนะคะ ส่วนใหญ่ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็จะปิดหมดเลยค่ะ ห้างร้านร้านอาหารต่างๆ ปิดหมดเลยค่ะ นี่คือออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ ส่วนใหญ่ผู้คนเขาก็จะซื้ออาหารแล้วก็ไปปาร์ตี้กับครอบครัวค่ะ กินเลี้ยงกับครอบครัวหรือไม่ก็กินเลี้ยงกับเพื่อนๆนะคะ เหมือนกับเป็นตัวบังคับให้คนรีบกลับบ้านเร็วนั่นเองจ้า เราก็เลยได้เห็นบรรยากาศ ที่เราถ่ายคลิปได้แบบเงียบๆสงบๆนะคะ ตัวตึกภายใน เมืองหลวงของนอร์เวย์นะคะ จะเป็นตึกตึกรูปทรงโบราณที่มีอายุมากกว่าร้อยปีค่ะทุกคน เขาก็จะมีการบูรณะ เสริมสร้างความแข็งแรงภายนอก แล้วก็มีการตกแต่งภายในที่ภายในถูกตกแต่งแบบ ศิลปวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมแบบใหม่ แต่ว่าตัวตึกข้างนอกนะคะก็ยังคงทรงความเป็นตึกโบราณค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ใครมีโอกาสคือมาจ้าทุกคน วันนี้คือ สี่ เมษายนนะคะ ถ้าช่วงพฤษภาเป็นต้นไป ใบไม้ดอกไม้จะเริ่มผลิใบ จะเริ่มออกดอกค่ะ ส่วนช่วงนี้ก็คือเพิ่งหิมะเพิ่งละลาย แล้ววันนี้ก็ยังตกอยู่เลย มันก็เลยไม่มีความเขียวให้เราชมนะคะ มีแต่ตัวตึกอย่างเดียวค่ะ เราสามารถเดินเที่ยวได้รอบตัวเมืองนะคะ เป็นเมืองหลวงเล็กๆค่ะ เราเดินมาถึงหน้าสถานีรถไฟแล้วนะคะ เดินมาแป๊บเดียวค่ะ เราก็จะเดินทะลุสถานีรถไฟไปที่สถานีรถบัสนะคะ นั่งรถเมล์ต่อไปถึงที่ทำงานของสามีวันก็ต่อรถเมล์อีกสามต่อจ้าทุกคน วันไหนที่ต้องนั่งรถไปหาสามีที่ทำงานเขาก็คือต้องต่อรถเมล์สี่ต่อจากที่ทำงานของวันเองนะคะ เพราะว่าวันทำงานอยู่ในตัวเมืองหลวง ส่วนสามีคือเรียกว่าทำงานอยู่คนละโซนค่ะ มันก็เลยจะต้องต่อรถเมล์หลายๆต่อหน่อยค่ะ เราเดินไปที่สถานีรถบัสกันค่ะ ก็ด้านหลังเป็นสถานีรถไฟนะคะ ส่วนด้านหน้าเป็นสถานีรถบัสค่ะ มันก็ผิดคาดนิดหนึ่งนะคะ ที่ทุกอย่างมันเงียบไปหมดเลยทุกคน เมืองหลวงนะคะ ตรงนี้คือวันอยู่เขาเรียกว่าใจกลางเมืองหลวงเลยแหละ ก็คิดว่าเขาน่าจะมีแบบพาเหรด หรือว่าน่าจะมีแบบตลาดขายของกินตามเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฮ้ย ไม่มีเลย เมืองหลวงกลับกลายเป็นเมืองที่เงียบสงบมากๆเลยค่ะทุกคน ผิดคาดเล็กน้อยนะคะ เขาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเฉลิมฉลองในครอบครัวค่ะ สวีเดนและนอร์เวย์นะคะ จะให้ความสำคัญกับกิจกรรมในครอบครัวในช่วงวันสำคัญเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ลูกหลานที่อยู่ไกลบ้านนะคะ ออกมาอยู่เองอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะกลับบ้านในช่วงเทศกาลค่ะ
วันมาถึงเมืองที่สามีทำงานแล้วนะคะ คือวันต้องนั่งรถเมล์มาหาสามีที่ทำงานค่ะ ปรากฏว่า เจอคนขับรถที่รู้จักค่ะ สามีวันนั่นเองนะคะ ได้นั่งรถสามีกลับมา สามีขับรถเที่ยวสุดท้ายพอดีเลยค่ะ อันนี้เป็นความบังเอิญนะคะ เพราะว่าวันไม่ได้เช็ค แต่จริงๆแล้วเราก็สามารถเช็คได้นะคะ ว่าสามีวันขับรถเที่ยวไหน กี่โมงอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่วันนี้คือบังเอิญค่ะ เราก็เลยมาเจอโชเฟอร์ที่เรารู้จักนะคะ ฮาดา แล้วก็นั่งรถไปเอารถของเราที่ ที่จอดรถนะคะ แล้วเราก็ขับรถกลับสวีเดนค่ะ นี่ค่ะ มาถึงที่จอดรถของพนักงานของที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นแบบเรียกว่าอู่รถเมล์นี่คือที่แรกที่วันที่วันมาถึงนอร์เวย์ครั้งแรกนะคะ แล้วสามีไปรับวัน คือวันนะไม่เคยรู้ว่าสามีตัวเองทำงานอะไรค่ะ เพราะว่าวันไม่เคยถาม แล้วสามีก็ขับรถเลี้ยวเข้ามาในอู่รถเมล์นะคะ มันก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ เขาเป็นคนขับรถเมล์ <laughs> แค่นั้น โอ้ย มุมแรกแวบแรกนะคะ น้ำตาไหลเลยค่ะทุกคน รู้ชะตากรรมตัวเองนะคะ ว่าชีวิตเราแบบโอ้ยจะเป็นยังไงต่อไป คือคนขับรถเมล์เขาก็ไม่ค่อยมีตังค์อยู่แล้วแหละ ก็นึกเองนะคะ นึกเองประมาณนั้น แล้วก็เขาพักอยู่ที่นี่ค่ะ เมื่อก่อนเขาพักอยู่ที่ที่ทำงานนะคะ ซึ่งมันจะเป็นที่พักของพนักงาน มันก็จะได้ราคาถูก แล้วก็เป็นห้องเล็กๆค่ะ ที่ ที่เป็นสวัสดิการให้พนักงานค่ะ พอวันมาอยู่ด้วยเราก็เลยขยับขยายไปอยู่ข้างนอกนะคะก็เนี่ยก็เป็นแวบแรกค่ะที่วัน <laughs> ได้รู้ความเป็นอยู่ของสามีตอนที่วันมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แต่ก็พอรู้ทุกอย่างแล้วก็คือด้วยความดีของเขานะคะ คือผู้หญิงบางคนนะคะ อาจจะมีความรู้สึกหรืออาจจะเลือกค่ะ ผู้หญิงหลายผู้หญิงไทยหลายๆคนค่ะ เขาก็จะเลือกนะคะว่าเขาจะอยู่กับใครชีวิตจะสุขสบายไหมพ่อแม่จะสุขสบายอะไรหรือเปล่า แต่สำหรับวันแล้วคือวันแต่งงานแล้ว วันจดทะเบียนแล้ววันถึงได้เดินทางมาอยู่กับเขาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ วีซ่าเยี่ยมแฟน แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสามเดือน ก็เห็นความน่ารักของเขาค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญคือเขาใจดีกับเรามากๆเลยค่ะ วันก็เลยมองข้ามปัญหาทุกอย่างที่ตัวเองจะเจอในอนาคต แล้วก็จับมือไปด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ก็สิบสามปีแล้วค่ะ
เข้ามาถึงฝั่งสวีเดนเราจะเห็นรถนอร์เวย์นะคะ ขับสวนทางไปทางนั้นคือกลับนอร์เวย์เต็มเลยค่ะ เพราะว่าห้างสรรพสินค้าในสวีเดนยังเปิดอยู่นะคะ แล้วก็หิมะตอนเย็นตกหนักมากๆเลยค่ะ ก็ชมบรรยากาศหิมะตกสองข้างทาง ทางกลับบ้านกันนะคะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
เป็นหิมะที่ สวยมากๆเลยค่ะ มันขาวๆฟูๆค่ะ ตอนนี้นะคะใกล้จะถึงบ้านแล้วสามีวันพักสูบบุหรี่กลางทาง เราก็เก็บบรรยากาศสวยๆหิมะตกกลางป่าทุกคน ตรงนี้เป็นป่าเห็ดของเรานะคะที่ส่วนหนึ่งถูกตัดป่าไปแล้วเหลือเหลือป่าอีกแค่ครึ่งเดียวค่ะ เราก็ได้เห็นบรรยากาศเดือนเมษายนหิมะตกค่ะทุกคน สวยไหมคะ มันเป็นหิมะขาวฟูสวยมากๆเลยค่ะ ก็ส่งความหนาวเย็นไปถึงพี่ๆน้องๆชาวไทยนะคะ เมืองไทยร้อนมากๆเลย ก็ดูแลสุขภาพนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าอยู่กลางแดดจ้า อย่าอยู่คนเดียว ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยร้อนหายใจไม่ออกพักในร่มนะคะ ทุกคนเป็นห่วงทุกคนค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปออกอากาศเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทยแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน